สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปสักแป๊บ intro มาอย่างเท่ ใครกำลังมองหาไอดีเกม RoV ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาท แบบนี้ ฮีโร่เยอะ rune ครบ rank สูง พร้อมบวกใน rank กันเลยทีเดียว ผมขอแนะนำเพจ TP7 รับซื้อและขายเกมออนไลน์ผู้ติดตามเยอะจัดทุกไอดีที่ท่านได้ซื้อไปนั้นมีประกันหลังการขายทุกไอดีเครดิตดี รีวิวเยอะ ไม่มีการโกงปลอดภัย 100%ทาง TP7 จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะจ๊ะ เฮ้ย เฮ้ยโหมา warp โชว์ด้วย โอเค สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ตั้นเช่นเคยวันนี้เรามาอยู่กับ Florentino Glazed World นะครับ ก็เป็นคอลเลคชันของณปัจจุบันนะครับ แต่ว่า กิจกรรมของ Florentino ได้เอาออกไปแล้ว มันเป็นแบบกิจกรรมแบบสุ่มนะครับ ถ้าใครมานะตอนนี้น่าจะไม่ทันแล้วสำหรับ skin นี้ แต่โดยรวมนะครับ เอฟเฟกต์ไม่ได้เวอร์วังอลังการซะขนาดนั้นในตอนที่เราปาดอกเสียงแทงอะไรอย่างนี้เนาะ ถ้าเป็นสีม่วงมันจะเป็นแบบเสียงแบบอวกาศหน่อย เป็นเสียงแบบกีตาร์ก็จะเป็นเสียงแบบ ตื้อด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 ื้ออะไรทำนองนั้นนะครับ อันนี้ก็เสียงแบบจิ้วจิ้วจิ้วนะครับ ไม่มีอะไรเยอะมากมายนะครับ อันนี้ก็รีวิวแบบตามตรงเลย ถ้าแบบผมมีงบนะก้อนหนึ่ง ไม่อวยนะผมก็จะไปซื้อ skin นี้นะครับ <laughs> อะไรแล้วแต่คนชอบอันนี้แล้วแต่คนชอบ ผมก็จะพยายามเงียบอ้าว ให้แบบฟังเสียงเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วประกอบการตัดสินใจแต่ไม่ทันแล้วนะเพื่อนๆกิจกรรมได้เอาออกไปแล้ว รีวิวแล้วกันนะครับ วันนี้มาในตำแหน่งป่าด้วยแล้วก็ rune ที่16นะครับสำหรับ Florentino ก็ยังเป็นขวานฟาร์มรีเวทานเหมือนเดิมนะเอาไว้เข้า fight ไอ item ที่เหลือเนี่ยก็เลือกตามใจชอบเลยครับว่าเราสามารถ แก้ด้วย item อะไรบ้างนะครับถ้าเจอกับตัวเหล่าพวกนี้ เจอเตียวแปะ เตียว ปั๊บแปะฟอร์เอ้ย แปะมาหรอก อาจจะรำชิบชาร์ปหน่อยอันนี้เพิ่ง warm ลำติดตลกหน่อยนี่เพิ่ง warm ไหม2 3โดยรวมเสียงไม่ได้ดังแบบจืบจืบอะไรทำนองนั้นนะครับ ปกติเลย อย่างที่ผมเซตเป็น รองเท้าการเวทเผื่อผมแปะว่าวนะครับแปะไม่โดน อาจจะออกได้ จริงๆเราน่าจะกลับเนี่ยฟาร์มไปก่อนนะครับ เราน่าจะกลับไปเอาเลือดแล้วก็มาฟาร์มอีกทีแล้วเผื่อโดนแก๊งโดนปาดหรือว่าตัวปาดที่อยู่ด้านบนนะครับสำหรับมาหลอกผมกลัวมากนะครับในตำแหน่ง support แต่ใน offlane ไม่เท่าไหร่ แต่ support ที่เอาเรื่องฮะ เก็บให้หมดเก็บปงเก็บปู ตอนนี้ก็ฟาร์ม object ไปก่อนนะครับ เอา timing หลุมไปก่อน
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
แล้วก็ถ้าปกติถ้าเป็นแต่ก่อนผมอาจจะออกเป็นลองคินุสเพื่อเอา damage อันนี้ก็ ในปัจจุบันก็ออกได้เหมือนกันนะครับแล้วแต่คนชอบเลยแต่ช่วงนี้ผมชอบ Demolisher มากกว่า แปะครับอุ๊ยโอ้โหเก็บดอกไม่โดน มาว่าจังหวะลำจังหวะสวด อาจจะหลับตึกตักไปหน่อยเดี๋ยวรอก่อน ใครที่แบบจะเริ่มเล่นตาแรกของฟอเรนอาจจะต้องมีแบบ routine ในการ warm นิ้วกันบ้างนะครับ หรืออาจจะแบบ <laughs> แปลกๆหน่อย
You have defeated an enemy.
มันเตียวพี่แกเขาไปอยู่ตรงนี้เฉยเลย เพื่อนเพื่อนออกพุ่มเลยนะ <laughs> เตียวเส้นออกพุ่มเลยเนี่ย โอเค เราช้าจนที่ บัฟแดงกำลังจะเกิดนะครับ เดี๋ยวไปเอาฟ้ากัน
An enemy has been defeated.
สวยครับเพื่อนเล่นกันสวยเลยนะตรงนี้ แล้ว เคลื่อนย้ายวิชาดาบอสูร เมม ต้องเมมจังหวะนี้ต้องเมมกันหน่อย โอ้ดีนะเอาโอ๊บมาเนี่ย ถ่ายเลยเดี๋ยวบอกเพื่อนนะถ่ายเลยคือซูเปอร์แมนกับฟลอเรนติโนบางที ดอก ด้วยดอกโดยรวมเราอาจจะอยู่ตรงนั้นแต่ว่า เขาเรียกว่าอะไรซูเปอร์แมนอาจจะถ่ายไปนี่ก็ให้เพื่อนถ่ายไปเลยเดี๋ยวเราก็เล่นจังหวะของเราเองนะครับ ในเมื่อคอมมันเป็นแบบนี้มาแล้ว
Destroyed a tower. An ally has been defeated.
ตรงนี้เดี๋ยวผมจะรีบขึ้นเรือไปทานต่อเลยครับเราได้ดิมิเชอร์มาแล้ว แล้ว ไม่ทันบอกเลยเนี่ยไอฮัทไปไม่ทันบีแจนไปแล้ว
Enemy double kill.
Every ray of sunlight is as bright as tempered fire. And so am I.
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
บีแจนแชนตีไปแล้วซะด้วยถ้าแบบนี้ แปะไม่โดน งามไส้ละรีบปิดเพื่อนรีบปิดดามง damage รีบปิดดามง damage เลย แปะไม่โดนรีบปิดเลยครับ งั้นนี่โดน stun แล้วฮือฮาเลย
Drive away the night shadows. Gather the bright fire.
ยังเป็นตัวที่โกงอยู่นะปัจจุบันนะครับเล่นเก่งๆนี่ถือว่าโกงเลยแต่เล่นกลางๆก็ ไม่โกงมากเท่าไหร่
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
คือ1 HP ก็สวนได้อะแบบตัวมันเกินไปทีนี้
Your tower has been destroyed.
ต้องแปะปุ๊บเข้า ได้แปะคีปก่อนแปะคีปก่อนปุ๊บอันนี้แปะคน โอเค ถือว่าสวยอยู่ เหมือนเดิมครับเราก็กลับมาฟาร์ม buff แดงต่อ เอ้ย buff ฟ้า buff ฟ้า sorry ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยด้วยนะครับณวันนี้ที่ผมถ่ายอยู่ก็ หนาวนะครับเมื่อวานร้อนวันนี้หนาว ระวังกันด้วยนะช่วงนี้
Destroyed a tower.
เอา
Drive away the night shadows.
ถึงหว่า แปลกๆเพื่อนหลุดครับ
The dawn burns the clouds red.
หรือว่ากูไม่เห็นหน้าหยานเลย <laughs> ผมไม่เห็นหน้าหยานเลย
Everything.
หยานหลุดนะฮะ ปึ๊บขายตรงนี้ทิ้งก่อน เดี๋ยวเราจะบิวเป็นทอยก่อนเลยนะครับเอาทอยก่อนเลย เป็นเพนเราจะ
Feel the warmth.
เข้ากับเทก่อนโดดเตียวเซียนหนักด้วยนะครับ
Just like the family tree. Don't rush.
มาตรงนี้เราสามารถตี Dark Slayer ได้เนี่ย
Blazing sun.
ยังอยู่ที่ประมาณ
Bright dawn. Radiant light.
รำก่อน นี่รำก่อน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
8 นาทีก็เอาเลย 8นาทีเอาเลย นะตอนนี้ใช้ได้ครับ ก็เลือกล้างเลยนะตอนนี้เรามี4คนเนี่ยผมโฟกัส Dark Slayer น่าจะดีกว่า
Slayer ออกมาแล้ว
ฮึบ flicker ย่ำกระหม่อมไป อุตส่าห์โยกเอวไปแล้ว ไม่เป็นไรเราถือว่าได้กำไรครับได้ flicker เข้ามา
An ally has been defeated.
ดักเพื่อนตรงนี้ตรงนี้เลยตรงนี้เลยตรงนี้เลยนี่
Karma in the
เราปล่อยดักตรงนี้ขวาแบบเขาเคลียร์ขวากันแบบกระดุมกระหน่ำแล้ว แปะไปหนึ่งชาร์จแปะไปหนึ่งชาร์จแล้วต่อที่เตียวเซียน
Your spirit?
แล้วต่อที่ วิดอกทะลุตัว
Ally has been defeated.
วิเสียดาย
Your team
ไปดีกว่าไปดีกว่าไปดีกว่า รู้ตอนนี้หน้าผมสั้นเลยครับสำหรับยอนนี่ประเทศของแท้นะตอนนี้
Fondly feel the warmth of the bright sun.
แปะโดนอย่างนี้ ลำหมดดอกรำหมดปอกแล้วบอกเพื่อนกันแปะเข้าให้
Will break.
แปะต่อเพื่อน ลำตัวนี้ อ้าวสายโยก ผมก็ไม่ไหวเหมือนกันแต่ให้เพื่อนเก็บงานให้จังหวะนี้ยอนยังซอยอยู่ยังซอยอยู่แล้วรอเลี้ยวลำรอเลี้ยวลำแต่โดนแค่แข่งครับ เลดอีโก โฟเซนบอย เอาโหแล้วซุปมาเก็บงานใส่ damage ด้วยฮะออกโบเคนสเปียร์ จังหวะปิด จังหวะมาปิดคน
Enemy has been defeated.
ในนี้เพื่อนในนี้เพื่อนในนี้เพื่อนสโล เอาให้หมดเอาให้หมด ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดในตอน late game fight เดียวที่ยอนน่าจะรูดเราทั้งหมดเนี่ยน่าจะไม่มีอะไรผิดพลาด ถ้าตามปกติแล้ว เรียบนั้นนะเรียบนั้นนะผมลำบ่อยมากนะเว้ยเหลี่ยมนั้นพอผมแปะปุ๊บโหตายแน่นอน ดันไปปาดอกใส่ยอน โอ้โห AI I love you จริงๆ
Drive away the night shadow.
เหลี่ยมนั้นได้ของผมเลยเนี่ย
An enemy has been defeated.
โอเคเรา4คนนะครับ
Has been defeated.
เอา Dark Slayer ไปก่อน
Enemy double kill.
Hang above the azure sky.
เฮ้ยนี่ยานเอ้ยยานมาแล้วเหรอ
Drive away the night shadows. Quench flame. Ha! That would be me.
กักไว้ก่อนแล้วกันนะครับตรงนี้
Spirit candle.
เอาดีๆหยาดมาได้ยังมันนะหรือว่าเป็น AI เดินไปตรงนู้นแหละ ใส่จริง ฮึบ แต่คลิป กลับมาแตะคน เฮ้ย โอ้โหผมยากแก เกือบทำฉันดูแย่
You have been defeated.
ก็อุตส่าห์ลำพยายามแปะบงแปะคีบบงแปะบัฟ แต่มันอยู่ในหญ้า มันมองไม่เห็นตัวแล้วดอกผมหายและดอกผมหายแต่ยังได้อยู่แปะเข้ามาแต่มัน วายอันนี้ปลาไม่โดนจริง <laughs> อันนี้ปลาไม่โดนเองครับเห็นเต็มตาเลย มาเราเกิดมาแล้วครับตายในตอนที่ กอนซีเกิดพอดีอันนี้น่าจะไม่ทันแล้ว
An ally has been defeated.
แล้วแปะเข้ามาตัวนี้ลำแปดดอกลำแปดดอกแต่ตอนนี้ไม่ไหวกับมาหรอกนะฮะ นี่คือ น่ากลัวจริง ไม่ไหวเลยครับโดนดาบแดงโดนตัดเลือดโดนมาหลอกปาดหนึ่งที
ป้อมในของเราถูกโจมตี
4 วิ
Tower has been destroyed.
โอ้ย โอ้โหอันติไม่ทัน เรียบร้อยเลยเกมนี้ ลำไปเพื่อนอุ้ยแต่ยัง มีนะโอกาสหรือเปล่า โอ้โหไม่ให้โอกาสครับผม ดันไปตายตอน15 นาทีได้ แต่สวยแล้วเกมนี้นะครับก็สนุกสนุกกันไปนะครับ โอเคสำหรับ Florentino Glazed World นะครับเพื่อนๆชอบหรือไม่นะครับก็ตามสะดวกเลยแต่ว่าณตอนนี้กิจกรรมได้จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับก็น่าจะต้องรอเข้ามารีรันกันอีกทีนะครับผมก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับจอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเลยนะครับสวัสดีครับผม